สวัสดีค่ะ กลุ่มเลี้ยงไก่บ้านประดู่หางดำอำเภอพนมไพรนะคะ เป็นกลุ่มที่ผลิตไก่พื้นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ สายพันธุ์ที่เราเลี้ยงก็คือไก่ประดู่หางดำสายพันธุ์มขห้าสิบห้าค่ะ มีคำถามเข้ามาเยอะมากนะคะสำหรับการรับสมัครลูกฟาร์มนะคะ เราต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เราเปิดรับสมัครในเขตพื้นที่สามจังหวัดก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัด ร้อยเอ็ดในเขตพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมินะคะอำเภอจังหารอำเภอธวัชบุรีอำเภอพนมไพรแล้วก็อำเภอใกล้เคียงในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นหลัก นะคะ ถัดมาก็จะเป็นเขตอำเภอพยัคฆภูมิของจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็เขตรอยต่อของจังหวัดยโสธรในเขตพื้นที่ใกล้เคียงอำเภอพนมไพรเป็นหลัก นะคะ เพราะว่า สมาชิกลูกฟาร์มทุกคนเนี่ยต้องไปรับพ่ออารับลูกไก่จากฟาร์มไก่คูต้าที่อยู่อำเภอสุวรรณภูมิ ฉะนั้นเราจะใช้เกณฑ์การเดินทางจากทีมผลิตลูกไก่เป็นหลักนะคะ ฟาร์มไก่คูต้าจะรับผิดชอบเรื่องการผลิตลูกไก่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนลงพ่อแม่พันธุ์ การฟักต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็กำลังผลิตได้เฉลี่ยแล้วนะคะ เดือนละเกือบ หนึ่งหมื่น ตัวแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังต้องการขยายเพิ่มนะคะ เพราะว่าเราได้รับออเดอร์มาเพิ่มนะคะ การคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ การเก็บพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมด ทีมของคูต้าจะเป็นผู้ดูแลเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ กฎข้อบังคับต่างๆนะคะ ในการเป็นสมาชิกเราก็จะแจ้งตั้งแต่วันที่สมาชิกได้เข้าร่วมนะคะ ว่ามีกฎข้อบังคับอะไรบ้าง การยื่นมาตรฐานอะไรบ้าง แล้วก็กฎที่ต้องทำนะคะ ในการอยู่ร่วมกัน ถัดมานะคะจะเป็นทีมของการตลาดค่ะ การตลาดเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันนะคะ ก็คือจะต้องวางแผนการรับออเดอร์ลูกค้า แล้วก็การจัดสรรทีมเลี้ยงขุนว่าตอนนี้กำลังการผลิตของเราต่อรอบเดือนเนี่ยมันได้เท่าไหร่ และเราสามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้อีกมากน้อยแค่ไหนนะคะ การวางแผนทางการตลาดเนี่ยจะแบ่งเป็นการ วางแผนในประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่สด ไก่สดแปรรูปนะคะ แล้วก็อาหารสำเร็จรูปพร้อมทาน เพราะสิ่งที่เราเน้นย้ำที่สุดนะคะ ก็คือการรักษามาตรฐาน นะคะ ทุกอย่างตั้งแต่กระบวนการฟักไข่นะคะ กระบวนการเลี้ยงขุน กระบวนการจับทั้งหมดต้องได้รับมาตรฐาน ต่อมาจะเป็นทีมจับไก่นะคะ ของเราเนี่ยจะมีการ จับไก่ อยู่แล้วในสมาชิกลูกฟาร์มทั้งหมดนะคะ เราวันที่ไปรับลูกไก่เนี่ยเราจะได้รับตารางปฏิทินการจับมาด้วยนะคะ เราจะกำหนดจับตั้งแต่อายุ หกสิบห้า วันจนไปถึง แปดสิบห้า วัน แล้วแต่ออเดอร์นะคะ ถัดมาจะเป็นทีมเลี้ยงขุนนะคะ ทีมเลี้ยงขุนของเราเนี่ยต้องใส่ใจดูแลเป็นพิเศษนะคะ ตั้งแต่การอนุบาลจะเน้นย้ำที่สุดค่ะว่าไก่ที่จะแข็งแรงก็คือไก่ที่อนุบาลมาดีนะคะ ในช่วง เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วันแรกเนี่ยเป็นช่วงสำคัญที่สุดว่าเราฝึกให้เขากินอาหารยังไงบ้างนะคะ เราให้วัคซีนเขาครบโดสหรือเปล่า อุณหภูมิที่เขาอยู่ อุณหภูมิที่ไก่กกอยู่เนี่ย เหมาะสมหรือเปล่านะคะ เพราะทั้งหมดเนี่ยจะทำให้ไก่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ การจัดการโรงเรือนนะคะ สุขลักษณะต่างๆ ทีมเลี้ยงขุนทั้งหมดต้องเป็นคนรับผิดชอบนะคะ มาตรฐานที่สมาชิกลูกฟาร์มต้องขอก็คือมาตรฐาน จี เอฟ เอ็ม จากกรมปศุสัตว์นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สมาชิกใหม่ต้องทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรือนนะคะ สภาพแวดล้อม แล้วก็สุขลักษณะภายในฟาร์ม นะคะ เราก็จะมีการประกันราคาให้ตลอดการเป็นสมาชิกนะคะ